เพิ่นนะคะ
1 2 3 4 5ช่างนะครับกำลังประดับประดานะครับช่อฟ้านะครับก่อนที่จะยกเอาเง่าได้อะไรแห่งน้ำเด้อ
บอก
คันสันนี่บ่เป็นทาหรือบ่มักน้ำโลกกันสันนั่นนะ <laughs>
ว่าเบิ่งกันนะอันกิน
ชอบยาวไว้ก่อนอะไรก็ให้ยาวไว้ก่อนนะ
ยาว
ขี้ไล่หรือข้างละแขนโลดว่าซั่นเนาะ
ค่ะค่ะ
โอ้แต่ว่า
สมุด
ละ
ค่ะค่ะบุญหลายสายยาวสมมุติ
อันยาวปานใดก็อย่าให้เลื่อยกับตัวพี่เท่านั้นละ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
แม่น
เพราะว่าเราพอแล้ว
แต่ว่าอันนี้สั่นโพดเดี๋ยวมันบ่เป็นตาเบิ่ง
นี่บ่ค่ะ
แม่นต้นงี้
อันนี้พอดีบ่
ใส่ลองมัดเบิ่งกันนะ
ค่ะขนาดว่าตัวนี้แหละ
นี่นะครับจะยกขึ้นไปนะครับวันที่11เด้อช่วงเช้าตัวนี้คือแหน่จังหน่อยอยู่
สมมุติว่าย้อนลงมาทางนี้เด้
เพิ่นทายภาพ
แม่นมันจะเป็นตาเบิ่งนี่ละ
มันจะย้อนลงมาทางนี้เด้
แม่นแม่นแม่น
แล้วมันจะลงมาทางสี่
แม่น
มุมลองคนกับสิโผล่ไปทางนั้น
เฮามัดเบิ่งซื่อๆนี่แม่นบ่
แม่นเอาซ้ำตัวยาวนี่พอดี
อันนี้การโพดแม่นบ่ สามตัวยาวทบเครื่องมาสั่นนั่น
ให้ อันละจักบาทละคนมาทำบุญตัวนี้
ตัวนี้บ่ค่ะ
แม่น
แสนค่ะ
บ่แม่นอันพานี่แม่น
นี่บ่
เออ
อันคิดว่าสิผู้ละ20 บาท
ผู้ละ20 บาทเนาะนะครับเจ้าภาพผูกนะครับช่อฟ้าก่อนจะยกขึ้นนะครับ
ค่ะผูกผู้ละ20 บาท
ประดิษฐานไว้บนยอดนู่นนะครับอุโบสถการประเรียนนู่นนะครับช่างนะครับกำลัง เตรียมนะครับว่าจะเอาขนาดไหนนะครับนี่
พื้นลอยหาพื้นลอย
อันนี้
<laughs> นะครับหลังจากผูกเสร็จแล้วก็ไปผูกคอ ลูกคอหลานก็ได้แต่อย่าผูกแน่นนะครับ
อันนี้สั่นโพดบ่ค่ะ
เอาคือว่าอาจารย์
อันนี้
ก็แล้วแต่ผู้ผูกแล้ว
พระอาจารย์ว่ามันสั่นแม่นบ่
แม่น
หารสามมันสิเทียบกับตัวนี้
แต่ว่า ทหารสามกับสีซ้ำนี่ค่ะ
<laughs> เอาจังสี่ซะ คันให้เพิ่นผูกนั่นแล้วแต่เพิ่นสิผูกหรอกเพราะว่าแต่ละคนนั่น
เพราะว่า
ถ้าเจ้าบ่มักคือกันผูกนะบางคนก็ผูกบ้านเดียวบางคนก็ผูกสองนะ
อันยังสี่ซะค่ะ
เฮาตัดไว้เป็นขนาดเดียวกันโลด
อันลังคนนี่ก็คือหลายคนเนาะผู้หนึ่งผู้สองผู้สามอาจจะมาผูกซ้ำกันเอากวางดีกว่าเง่าดีกว่า
แม่น แม่น
เอายาวซะ
เง่าดีกว่า
ยาวซ้ำที่ว่าล่ะทบเพิ่ม
กันสั่นนี่บ่เป็นตาพ่อกันติ
ค่ะ ยังไงก็ได้
โอ้โอ้
บัดทามันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมัน
เอา บัดถ้ายาวจังซี่คือยาวคือให้เด้อนะ
บ่ค่ะอันนี้ที่ทบเพิ่งว่าให้เบิ่ง
สมมติว่าขึ้นมาพี่
อ๋อ
หันเด้ค่ะ
ผู้นี้ขึ้นมาฮอดพี่เนาะ
มีได้สีใดเนี่ยล่ะได้ดำได้แดงอยู่บ่นี้
มีสีแดงแหน่ผ้าใหญ่นี่
ผ้าแดง
เจ็ดสีค่ะ
ค่ะ
7สีได้7สีนะครับสำหรับวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับผู้ใดต้องการวันไหนนะครับวันคล้ายวันเกิดนะครับ
ถ้ามาสมมุติ
เด้อ
สยายได้ล่ะสยายได้ล่ะ
ผูกเรียบร้อยก็ได้อัญเชิญขึ้นนะครับนี่
ลมพัดกับสีง่าย
ขึ้นไปบนโน้นนะครับยอดของ
เบิ่งแหละเนาะ เพราะว่ากับมัดมา
นะครับช่อฟ้านะครับนี่
กับฮอดพี่แหละแม่ไป
เอ้ยก็ฮอดพี่
ยก
ฮอดยอด
แล้ว
ช่อฟ้านี่สำคัญที่สุดนะครับถ้ายกช่อฟ้าเสร็จก็เสร็จเลยนะครับ
สีนอนเนี่ยไปซะก่อน
สูงสุดแล้วนะครับนี่
เงย
เด้อเอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อน